ทุกคนพร้อมอย่างพร้อมที่จะดูวิธีการปลุกนี้ยัง ถัง ลูกชิ้น <laughs> มันฉลาดหลอกมันได้แค่ครั้งเดียวทุกคนแต่ก่อนใช้คำว่าลูกชิ้นมันลุกเลยนะทุกคน หลอกมันไม่ได้แล้ว ลูกชิ้นมันก็ไม่อยากกินเลยทุกคน ถังลูกชิ้น ไป ลูกชิ้น โอ้ยรวยกินลูกชิ้นเป็นกิโลนู่นข้างนอกรวยเอารวยกินลูกชิ้นเหรอ ลูกชิ้น เอ้ยรวยกินลูกชิ้น เอาบัฟฟาโลมาให้ถังดีไหมเนี่ย ลูกชิ้น ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้น ถัง ไว้เยอะกินพี่เหลือ ไอ้ถังลูกชิ้น ลูกชิ้นโอ้ยยุง ยุงด้วย แม่เปิดประตูไว้ยุงมันก็เลยมาขณะนี้อุณหภูมิอยู่ที่อาจจะให้ดูว่าขณะนี้อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ไม่ต้องดูหรอก เก็บแผ่นกล้อง ลูกชิ้น ลูกชิ้นลูก ลูกชิ้นอร่อยไหมลูกเอ้ย ลูกชิ้นลูก ทั้งลูกชิ้น ทั้งลูกชิ้นโอ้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 ถีบตุ๊กตาแน่เลยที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 อย่านะอย่านะอย่านะโดนนะลูกโดนนะ อย่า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  เมื่อวานนี้ล้างพุง แต่ไม่ได้ล้างใต้คางจริงๆต้องล้างใต้คางมันด้วยทุกคน เพราะว่าเวลามันกินน้ำแล้วน้ำลายมันยืดทุกคนเหม็นน้ำลายมันต้อง แต่เมื่อวานเนี่ยมันแทะพุงตัวเองไงเมื่อวานเนี่ยเราล้างพุงกับล้างเท้า พุงกับเท้าล้างให้ แต่ยังไม่ได้ล้าง แต่ยังไม่ได้ล้างคางไม่ได้ล้างใต้คางให้เดี๋ยววันนี้พิจารณาล้างใต้คางให้มัน ใช้คำว่าล้างนะทุกคนนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ไม่ได้อาบน้ำให้เพราะว่าแพ้ น้ำตรงนี้อ่ะก็เลยไม่กล้าเอาน้ำลดตัวให้ ไม่กล้าเอาน้ำลดตัวให้อ่ะเพราะว่าแพ้น้ำตรงนี้แหละ แพ้น้ำบาดาลต้องไปอาบน้ำที่บ้านสวนถ้าอาบอ่ะ ก็เลยไม่กล้าเอาน้ำลดตัว ล้างแค่เท้า แต่ก่อนนะแต่ก่อนล้างเท้าแล้วก็เอาน้ำมาจากบ้านสวนนะมาล้างให้ เดี๋ยวนี้แม่เริ่มขี้เกียจแล้ว แต่ลาดตัวนี่ไม่ได้เลย ลาดตัวนี่แบบ เป็นจุดเป็นจุดทุกคน เดี๋ยวว่าจะพาหาหมอให้หมอเช็คผิวหนังให้หน่อย ว่าจะพาไปก็ไม่ได้พาไปละรถคันนั้นไม่อยู่ละ รถคันนี้เขาทิ้งไว้เขาไม่ให้เอาหมาขึ้นรถเขา พี่ถังต้องรอขึ้นรถแม่ คันเดียว รถคนอื่นเขาไม่ให้ถังขึ้นป้าเขาไม่ให้ถังขึ้น <laughs> พี่กันพูดไว้ อาก็ไม่ให้ถังขึ้นรถเขา ถังต้องขึ้นรถแม่คันเดียว ไม่จริงๆก่อนหน้านั้นถ้ามันไม่มีตัวเลือกถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินเขาก็ให้ขึ้นอยู่ <laughs> แต่นี่มันเกี่ยงได้ไง ใช่ไหมมันไม่ใช่เหตุฉุกเฉินไม่ใช่มันไม่ใช่เหตุจำเป็นเงี้ย เขาก็บอกว่ามึงขึ้นรถแม่มึงเลยไอ้ถัง <laughs> พออย่าแท้ป้ามายังเนี่ย8 โมงแล้วนะ8 โมงแล้วนะ ลูกชิ้น แม่จะพูดเลยแม่มีลูกชิ้น ถังอยากกินลูกชิ้นนะ ทุกคนให้ดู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 เอาตาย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 ทุกคนตาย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 ทุกคนโอ้ยอย่าเหยียบไอแพดแม่เด้อละเนละนาดเลยทุกคนตาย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 เสียงกดจริง ไปไปไป ลงค่ะลงไป ข้าวต้มมัดไปข้าวต้มมัดลงอ่ะลงป้ามาป้ามาป้ามาอ่ะลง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  ป้ามาป้ามาป้ามา ลงครับป้ามาอ้ำไปลงลงมาแม่มาคอยตั้งกล้องตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะทุกคนตั้งกล้องมันก่อน โอ้ป้าแสดงป้าไม่ไปสวน แสดงว่าป้าไม่ไปสวนวันนี้
เอารถเข้านะมาปิดประตูก่อน
จ้ามันอยู่ข้างบนไม่เป็นไรยาย มาลงมา เร็ว ช็อตเด็ดหมูอ้วนลงบันไดเร็ว
ปิดประตูก่อนมันสิออกไป
ไม่เป็นไร แกกำลังเอารถเข้ามา แกรถมาแล้ว เร็วเร็วจะเอาช็อตเด็ดหมูอ้วนลงบันไดเร็ว
มาแล้วแต่หัวมันออก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เร็ว เอาเอาเอา เร็วเร็วเร็ว จะเอาช็อตเด็ดหมูอ้วนลงบันไดเร็ว ดึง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 เร็ว เอ้ยกดไฮไลท์หน่อยวะ